อ่าสบายดีซาวลเรนเจอร์ทุกคนอ่าสบายดีซาวลเรนเจอร์ทุกคนนาบอว่าจะเป็นซาวลเรนเจอร์ซ er, าวลาวเนาะแล้วก็ซาวลเรนเจอร์ซาวไทยนั่นเองอ่าโดยสบายดีทุกคนเนอถ้าซาวลเรนเจอร์ซาวไทยเนาะหลงเข้ามาเบิ้งเนาะก็่าลืมอ่าบอกต๊ะโต๊ะกันไปเด้ยเนาะว่าเกมลเรนเจอร์เนาะก็มีคนล,ลาวเล่นคือกันเนาะนั่นก็คือซองไวไวเฮานั่นเองอ่าแล้วก็ถ네้าคนลาวเนาะหลงมาเบิ้งเนาะก็่าลืม กดไลค์แล้วก็ติดตามช่องของเฮาเด้อเนาะแล้วก็อย่าลืมแชร์เนาะอ่านี่สําคัญเนาะอย่าลืมแชร์แล้วก็บอกตัวต่อกันไปเนาะว่าเกมนี้เนาะอ่าก็เป็นเฮาก็เล่นคือกันเนาะช่องนี้เป็นช่องแคสจีบรายเดนเจอร์เป็นลัดเนาะอ่าส่วนห้องลูกมาละเมียนอ่าเป็นการรีวิวหนังอ่าเป็นการรีวิวหนังเป็นการบอกข้อมูลข่าวสารอย่างต่างๆเนาะเกี่ยวกับเกมรายเดนเจอร์เนาะอ่า มาเมื่อนี้ข่าวสารเกี่ยวกับเกมรายเทนเจอร์เนาะอ่าสีว่าเรื่องอย่างกรอนดีเนาะเมื่อนี้มีดราม่าหลายแหงเนาะอ่าเมื่อนี้มีดราม่าหลายแหงเนาะอ่าตาปุ๊กคลิปเลยอ่าตาปุ๊กคลิปมันปิดการัแลกเปลี่ยนอันเท่าเทียมเนาะอ,ะอ,ะอะ่ามาว่าเรื่องนี้ก่อนซะการแลกเปลี่ยนเท่าเทียมเนาะตามคลิปปุ๊กเลยเนาะอ่า อ่ะคำใบโคโลโบเรนเจอร์เนาะบวนคำใบเนาะอ่ะโคโลโบเรนเจอร์เนาะรูดออกมาเป็นทีมห้อยแล้วเป็นไฟเนาะอ่ะเป็นไฟเนาะเดี๋ยวเขาขึ้นหุ้มให้เบิ้งเนาะเป็นไฟตัวนี้ติง้งอ่ะเป็นไฟตัวนี้เนาะเป็นไฟกันโคโลโบเนาะที่รูดที่รูดออกมาเนาะอ่ะ มันนั่นก็คือเรื่องอ่าเขาบอยากเขาโบบายเนาะทุกคนก็น่าจะหู้แล้วว่ามันเรื่องอีอย่างบอยากบอกไปหลายคนนี่เนาะอ่าบอยากบอกไปหลายคนนี่เดี๋ยวตัวเกมเพิ่อซิมีการเสียหายเนาะอ่าเป็นไฟตัวนี้เลยอ่าเป็นไฟ์ตัวนี้เลยเนาะที่ขึ้นอันเกมไลน์เจอพ่นลุดออกมาเนาะอ่าอันนี้ทางเก็บไลน์เจอเพิ่นก็ต้องอันอ่าเฮ็ุอย่างบุญอยอย่างนี้เนาะเพราะมันลุดออกมาเป็นเทียมห้อยแล้วเขาก็หู้การเบิร์ตทุกคนอยู่แล้วเนาะอ่า มันยันเกาะอ่าคอลโลโบตัวนี้เนาะผู้ดีเพิ่นมีดราม่าหน่อยหนึ่งเนาะอ่าหลายๆคนมีดราม่ากับโคโลโบตัวนี้เนาะหลายๆคนมีดราม่าเกี่ยวกับโคโลโบตัวนี้เนาะเพราะว่าไอทีเคเพิ่นใบออกมาแบบสววร์วางอลังการเลยเนาะอ่าตอนที่นึงต้องเข้าใจก่อนเนาะต้องเข้าใจไอทีเคเพิ่นก่อนเนาะไอทีเคเพิ่นเนาะกับโบสามารถใบออกมาให้อ่าหลายเนาะอ่าไอทีเคเพิ่นกับโบสามารถใบออกมาแบบมันต้องเป็นตัวนี้เด้ออ่าเรื่องนี้มันใช้พลังอย่างซี่อันนั้นจังซี่ ไอ้เพิ่นกับบสามารถใบออกมาให้ได้ขนาดนั้นเนาะเพราะว่าก็ต้องเข้าใจ I อทีเคพน่อนน้อยนนึงเนาะอ่าทุกคนก็นต้องไปเข้าใจไอทเเค่พก่อนว่าไอเพิ่นกับบสามารถใบออกมาให้หลายเนาะอ่าแต่ว่าไอเพิ่นใบออกมานี่มันเป็นเรื่องดังเนาะมันก็เป็นเรื่องดังเรื่องนี้นะ่ะแต่ว่าอ่าทุกคนก็น่าจะบูฮ้จกักอ่าหลายๆคนน่าจะบูฮ้จักเลยแหละขนาดเฮามีน้องเนาะน้องเฮากับเป็นคนมักเบิ่งอนิเมะเนาะอ่าแต่ว่าเฮาฮ้จักเรื่องนี้น่ะ เรื่องที่จะเป็นโคลโรโบนี่เขาคู้จักเขาคู้จักดีเลยแต่ว่าน้องเขานี่มันก็เป็นคนมักเบิง์อนิเมะอ่าน้อ,นองเขาก็เป็นคนมักเบิง์อนิเมะเอสเอออ่าโซลาร์ออนไลน์อย่างก็เกิดใหมท่ทีก็เป็นสลามบอพวกอ่าอย่างก็ดราเอมอนบอวันพีซนารูโตอย่างมันกับเบิงเปิด์อ่าเขาจืจอเลยมันมักเบิง แต่ว่าเรื่องที่เป็นโคโลโบนี่มันบู้จักเลยอ่าน้องเขาบู้จักเลยบุเคยเหินผ่านตาอ,อีกอมันเป็นเรื่องดังนะแต่ว่าไอทีเคเพิ่นไบมาซแบบอย่างก,ก็ไอทีเคเพิ่นไบมาว,าว่ามันเป็นเรื่องดังถ้าได้ยินผ่านหูก็ต้องหู้จกักอ่าน,นี่เนาะ ไอทีเคเนวอามาเองสิแต่ว่านอะบาตออกมาแท้มันโบแมนเนาะอ่าขนาดน้องเขาปมันเป็นคนมักเบิร์กอันนี้มีแท้ๆมันก็ยังบุกฮู้จักเนาะอ่าน้องเขาก็ยังบุกฮู้จักเลยแต่ว่าเขาฮูจักเนาะเขาฮู้จักเรื่องนี้เขาฮูจักดีเลยเพราะว่าเขาเป็นคนอยู่ในวงการมังงะเนาะอ่าเขาเป็นคนอยู่ในวงการมังงะปึ้มมังงะอย่างนี้เขาฮูจักเบิร์กเนาะเรื่องนี้นี่เขาขอว้าก็อนน้อยนึงเนาะสำหรับเรื่องที่เป็นคลโลโบตัวนี้เนาะเรื่องที่เป็นคลโลโบตัวนี้นี่อ่า ถ้าปิดอนิเมะนี่มันบ่ค่อยจะดังปันไหนอ่าต้องเข้าใจจุดนี้ก่อนเนาะอ่าบางทืไอทีเคพน่าจะยุกป็นมังงะมาเนาะอ่าเพราะว่าอนิเมะนี่หน้าทุกคนน่าจะบ้ฮู้จักเนาะอ่าถึงว่าม,มันมีภาคไทยนําเรื่องนี้นะ่ะเรื่องที่เป็นโคโลโบนี่มันมีภาคไทยนาแต่ว่าหลายๆคนอาจจะบ้คู้จักเนาะเพราะมันบ่ได้เปลี่ยนกระแสบ่ได้ดังเลยอ่า อ่าทุกอันยังเกาะเรื่องนี้นี่อนิเมะมันหนีโบดังเลยเอาว่าเวนโดังมันบ่ค่อยมีกระแสปันไหนอ่าเรื่องนี้เน uh, hmm ี่ยอนิเมะมันบ่ค่อยมีกระแสแต่ว่ามังงานี่บอกเลยมังงานี่ดังดังแฮงเนาะอ่ามังงานี่บอกเลยว่าดังสําหรับเรื่องที่เป็นโคลาโบเดือนนาเนาะบอกเลยที่เป็นมังงานี่เป็นมังง่าที่ดังดังร้ายใครที่ยุ่งกันมังง่านี่ต้องหูจักเรื่องนี้ อ่าถ้าบุกจศกเรื่องนี้หนิโบแมนคนอยู่ในวงการมังงะเนาะอ่าแต่ว่าไผที่ยูวงบงวงการมังงะแท้ๆนี่เรื่องนี้ทุกคนต้องงจักเนาะขนาดเขาเขากป็กยังงจักเพราะว่าม Fields ังงะของเรื่องนี้หนิบอกเลยมันเป็นเรื่องที่โคตรแลเลยอ่าเป็นเรื่องที่เลอ,อีกเรื่องนึงเลยแหละถ้าออกมาประมูลกันนี่ก็ราคาก็ดดไปเกือบสี่ห0พัน 3, 5, บาทพูเลยอ่าเขาก็เคยประมูลกันแต่ว่าเขากับโบสนะเนาะเขาก็บ่เคยประมูลสนะเนาะเพราะว่าเรื่องนี้หีิ ถ้าเป็นมังงะนี่เป็นมังงะอีกเรื่องที่คนขางแลเลยอ่ามังงะได้ต้องเข้าใจมังงะก่อนเพราะว่าอนิเมะนี่กับมังงะมันอ่าอนิเมะเพิ่นจะตัดเนื้อเรื่องบางส่วนออกไปเนาะเพราะยังเส้นเรื่องอันที่เป็นคโลโบเดือนหกเนาะอ่าตอนจบของอนิเมะนี่มันบูคือกับมังงะเลยได้อ่าเขาเอาเบิ้งเขาเบิ้งเขาอ่านมาเบิ้ดแล้วเนาะ อ่าอนิเมะนี่มันโบคือกับมังงะเลยมันมันโบแมนมันโบคือแต่มันคืออยู่แต่ว่าตอนจบนี่อนิเมะมันตัดจบเลยอ่าอนิเมะมันตัดจบเลยก็เลยเฮ็ดให้ก็เลยเฮ็ดให้อย่างก็หลายหลายคนที่เบื้องอนิเมะเรื่องนี้นี่อาจจะคัดใจแล้วก็มันบ่ค่อยเป็นกระแสเนาะแต่ว่ามังงะนี่บอกเลยเรื่องนี้มวนอ่าเรื่องนี้มวลเลยสาหรับอันคโลโบเดือนหกเนาะอ่าประมาณนี้เนาะจากไอทีเคเพิ่นอย่างกอบายมานี่ เพื่อนอาจเพิ่นน่าจะเปรียบเทียบแบบมังงะออาเขากับบริคุดพ่อฮอตแบบมังงะเนาะแต่ว่าอนิเมะนี่เขาขึ้นไปไกลเลยเนาะมันโบมนเลยเนาะทั้ง Sao ทั้งอ่าอย่างอีกทั้งบีสเทบอลนาเอียงกับว่าไปตอนที่เขาเนาที่เขามาเจาะคำใบที่หนึ่งที่สองของ ITK เพิ่นเนาะอ่ามันโบมันเลยเนาะสุดท้ายมาเป็นเรื่องนี้ซ้ำเนาะอ่าอยากให้ทุกคนเปิดกว้างเนาะอ่าอยากอยากให้ทุกคนเปิดกว้างสำหรับคำใบที่ ITK เพื่อน ใบออกมาเนอะอยากให้ทุกคนเปิดกว้างเนาะโบแมนจอดจงแอนิเมยังเดี่ยวบางเทอมันก็อาจจะเปลี่ยนมังอ่ะก็เป็นไปได้เนอะอ่าบางเทอมันก็เป็นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เป็นไปได้เนาะอยากให้ไอทีเคเพิ่่าว่ามันเป็นเรื่องดังหลายคนอาจจะหู้จักทุกคนก็อย่าไปคอนเฟิร์มกับไอทีเคเนาะอ่าบางเทอมไอทีเคเพิ่นก็อาจจะใบให้เบี้ยวแล้วก็บฮาร์คปทางอื่นก็เป็นไปได้เนาะเพราะว่าไอทีเคกับโบอยากให้ทุกคนนี่ใบถือจุดอ่าใบถือจุดแล้ววันนี้ มันไปคัดกับข้อตกลงของอันทีมงานกิมไลเลนเจอร์เพื่อนบางเ่อทีมงานทีมทีมงานไลเลนเจอร์เพื่อนอาจจะมีปัญหาอย่างตามตามมาภายหลังก็ปิดไปได้เนาะไอ้เพื่อนก็นเลยใบอย่างให้มันให้มันแบบฮักเขียไปหน่อยนึงอ่าฮัตเขี่ยไปหน่อยนึงบางเ่ออาจจะใบบบตรงจุดออียงกับว่าไปเนะาะไก ไอ้เพิ่นกะมีปัญหาเออไอ้เพิ่นกะบ่อยากให้ทุกคนนั่นใบถือจุดหลายอ่าไอ้เพิ่นกะยังก่อที่ไอ้เพิ่นใบนี่มันกะถือจุดอยู่บางจุดเนาะอย่างเช่นอ่ามันเป็นโคนลโโบทีเท่อ่าเรื่องนี้เทไ่ไลยอ่าสำหรับเฮานี่เฮาว่ามันเท่เลยอ่ามันสิมีอันวิญ,ญญาณออกมาเพื่อเป็นคือสแตนดอกอ่าคือสแตนในโจโจอ่ามันสิเป็นวิญ,ญญาณออกมาแล้วก็ใส่พลังฟมันกะเท่อ่ามันกะเท่เท่ใส่ได้เลยเรื่องนี้นี่เฮากะ อ่านมาตั้งแต่ต้นจนจบแล้วกับเบิร์อนิเมะมาแล้วสำหรับฮองฮอกกับว่าเทใส่ได้อยู่อ่ะบอลเทนี่ไอที K K เคเพิ่นใบมากับถือจุดอ่ะมันเป็นตัวละครที่น่าฮักกับแมนอ่ะกับถือจุดคือกันแต่ว่ามันดังนี่ไอพิ่นบางคือไอพิ่นไก่อาจจะเปรียบเทียบกับมังงะอ่ะบางคือไอพิ่นอาจจะเปรียบเปรียบเทียบกับมังงะวะเพราะว่ามังงะเรื่องนี้นี่มันค่อนข้างดังเนาะแต่ว่าอนิเมะมันหนีโบ้ค่อยจะดังเลยอ่ะบ้โบ้โบ้ค่อยจะดังมันโบ้ค่อยจะเป็นกระแสอ่ะ อ่ะประมาณนี้เนาะ yeah. สำหรับอย่างเกาะอย่างเกาะอ่าคอลโบเดือนทุกเนาะอ่าสำหรับคอลโบเดือนทุกเขากับน่าจาวาจะเปลี่ยนเขานี่เนาะอ่ะมาต่อมาอันปัญหาที่สองเนาะอ่าปัญหาที่สองเนาะนั่นก็คือปัญหาที่สองนั่นก็คืออันอย่างเกาะแอปคูนอ่าเดี๋ยวเข,เขาขึ้นหู้นเฮเบิรงเนาะเขาก็เข้าโบได้คือกันเนาะเขามีสองไอดีเนาะไอดีตัวนี้เนาะกับไอดีที่สองเขาเนาะกับเขากำลังปั้นเนาะมันขึ้นเป็นจังซีิติงอ่ามันขึ้นเป็นจังซีิเนาะ ปัญหาที่2เนาะอันตอนอัปเดตแพทใหม่เนาะอ่าตัวนี้เป็นแพทใหม่แล้วเด้อเนาะอ่าตอนนี้เป็นแพทใหม่แล้วแต่ว่าตัวนี้นี่เวอร์ชันตัวนี้ยังแปดจัหนึ่งจัศูนย์ยูเนาะอ่ายังเป็นเวอร์ชันอันตัวนี้ยังเป็นอันเวอร์ชันเก่าอยูเนาะแต่ว่าตัวตอนนี้นี่เป็นแพทใหม่แล้วเนาะตอนอัปเดตมาแพทตอนเช้านี่อ่าทุกคนน่าจะได้ตัวกาซาห้าตัวเนาะอ่ามันเปลีนการอัปเดตแพทอันเล็กๆน้อยๆเนาะบูมันอัปเดตแพทไงเนาะ อาแอปคนของภายหลายๆคนเนาะเข้าบได้อ่าเขาก็เข้าบได้คือกันอ่าแต่ว่าไอดีบได้ถึกแบนเนาะอะ่าไอดีบได้ถึกแบนอ่าไอดีบได้ถึกแบนเนาะแต่ว่ายังกับแอปคนนี่อ่าทั้งเกมเพื่อนที่ให้เข้าบได้อ่าปิดอย่างกับบุฟเบางเทีอตัวเกมเพื่อนอาจจะจงใจหรือว่าตัวเกมอันแอดมินอันทีมงานงเลนเจอร์เพื่อนอาจจะบได้จงใจอย่างมันกับเกิดปัญหาบัก๊กอย่างก็เปลี่ยนไปได้เนาะแต่ว่าเนาะอะ่าขอว่าปัญหาอันที่หนึ่งเลย ้าทีมงานเพื่อนเนาะอ่าทีมงานรนเจอร์เพื่อนอัปเดตแพทนี้มาเพื่อเป็นการจุงใจเฮ็ดให้ ide, แอปโค้เข้าไซ้บได้เนาะปัญหาง่ๆเลยอย่างแรกผู้เล่นนี่สี่ลดลงไปเกือบประมาณเกือบประมาณเกือบครึ่งเลยก็เป็นไปได้อ่าเกือบครึ่งเลยก็เป็นไปได้เนาะเพราะว่าเกมไรเรนจ์เนาะที่คนเล่นหลายนี่อ่ามีคนเล่นคนเดียวแต่ว่าเล่นหลายไอดีอ่าเขาก็เป็นคนที่ เขาเล่นคนเดียวเนาะแต่ว่าเขาเล่นหลายไอดีเนาะเล่นไอดีหนึงซองไอดีอย่างก็ว่าไปเนาะแต่ว่าเขาเล่นบ่เล่นซองซาเบดีเนาะเพราะว่าซาเบดีเขาเล่นบ่ไหวเนาะอ่ายังเซ็นไอทีเคเรนเจอร์อ่ายังเซ็นไอทีเคเรนเจอร์เพิ่นก็มีตั้งเก้าไอดีบวกไอดีริปลับไอดีนึงก็เป็นซิฟไอดีเห็นบ่ไอเพิ่นเล่นคนเดียวอ่ะไอเพิ่นเล่นคนเดียวได้ฮะไอเพิ่นเล่นคนเดียวปั้นคนเดียวเล่นตั้งซิฟไอดีเห็นบ่ไอเพิ่นเล่นคนเดียวเลยค่าแอปโคนไซโบได้เดี๋ยวนี้เนาะ ไอดีห้องห้องของไอทีเคเพิ่นไอดีสองไอดีซามิชีดีห้าอย่างก็ว่าไปนอนจนฮอดไอเดียไอดีเก้าเนาะขึ้นกับเข้าบบได้อ่าเล่นได้แต่ไอดีเดียวนี่กะมันกับค่อนข้างยุ่งยากเนาะถ้าอย่างเกาะห้าอย่างเกาะไอดี ID ลักเนาะเข้าเกมแล้วเนาะถ้าที่เข้าไอดีสองเนาะก็ต้องได้ไปออกจากอ่าระบบไลน์ออกจากระบบอ่าอย่างเกาะเกมนี่ออกจากระบบตัวนี้เนาะอ่าเดี๋ยวเฮานี้อ่า นี่ยกยกเลิกการเสริมตัวลายแล้วก็มาออกยกเลิกการเสริมตัวลายแล้วก็ไปออกอย Tab ู่ลายอีกแล้วก็ไปเข้าละไอรหัสไอดีสองแล้วก็มาเสริมตัวลายอันนี้ยุ่งยากเนาะอ่าบูอันยังก็คนเล่นส่วนลายเพิ่นโบเฮดยังซี่เนาะอ่าคนคนเล่นส่วนใหญ่เพิ่นโบเฮดยังซี่เนาะเพราะว่ามันยุ่งยากแล้วก็เสียเวลาอ่าบางทีซามมันยุ่งยากแล้วก็เสียเวลาเนาะถ้าจะเฮดยังซี่นี่ ไปเอาแอปคูนมาคนูาคนไลคูนเกมไลเลนเจอร์เนาะแล้วก็ไปเล่นยูแอปคูนอะ่ะมีแต่ยังก่อเข้าเกมแล้วก็แล้วเลยอ่าบบมีการออกจากระบบอะไรนี้ให้ยุ่งยากเนาะอ่าไปร่นยูเอคูนมันสบายแต่ว่าถ้นนบบายางก่อแอฟคูนชซบ่ได้นี่ก็ต้องได้มาออกจากอันนี้ออกจาไลาอ,อ,ออกจากกันระบบเกมไลเลนเจอร์อย่างต่างๆมันยุ่งยากเนาะอ่ามันยุ่งยากผู้เ่นส่วนใหญ่เพื่อนบเฮ็ตจังซีเนาะเพราะว่า มันยุ่งยากหลายอ่นคนไทยกับคนลาวเป็นคนที่มาสบายๆเนาะเขาเป็นคนมักสบายคือกันเขาบอยากให้มันยุ่งยากแบบสั้นเนาะอ่าเขากับบอยากยุ่งยากแบบสั้นถ้าลายเพื่อนโบแก้ปัญหาจุดนี้เนาะอาทีมงานลายเดนเจอร์เพื่อนโบแก้ปัญหาจุดนี้เนาะบอกเลยผู้เล่นส่วนใหญ่นี่หายไปเกือบครึ่งเลยก็เป็นไปได้อ่าผู้เล่นส่วนใหญ่หายไปเกือบครึ่งเลยก็เป็นไปได้นะเพราะว่าอ่าผู้เล่นส่วนใหญ่นี่คนกระเจ้าเล่นคนเดียวเนาะแต่ว่าเล่นลายดีบางคนนี่ มีเล่นห้าหกไอดีเนาะเติมเบิดห้า d กไอดีก็เป็นไปได้เนาะอ่าเติมเบิดห้าหกไอดีเลยบอกเลยกําไรของทีมงานไลน์เลนเจอร์นี่หายไปเป็นครึ่งเลยก็เป็นไปได้อ่ากาไรของทีมงานไลน์เลนเจอร์นี่บอกเลยหายไปเป็นครึ่งเลยเพราะว่ามีบางคนเนาะอ่าบางคนบางคนที่ซื้อเนาะแต่เขาไม่อยากยกตัวอย่างเนาะว้าวของบางคนเนาะบางคนเพื่อนลิน C ห้าอดีอย่างกะว่าไปเนาะเติมเบิสซีห56ดีเลย อ่าเติมเบอร์ซีห้าหกไอดีเลยแต่วันนี้เพิ่นเข้าเกมบบได้ยังซี่เนาะวันนี้ต้องอันได้ออกระบบอันนี้เพิ่นยุ่งยากเนาะอ่าเพินงงนพ่นยุ่งยากเพิ่นโบเหตเพิ่นกระทิมเลยบโบเข้าอีกเลยเล่นได้ดีเดียวบางเทือเพิ่นก็เซ้าเล่นเลยก็เป็นไปได้อ่าบางเทือเซ้าเล่นก็เป็นไปได้ยังเ้นอ่ายกตัวอย่างยังเ่นพวกท็อปตำนานอ่าคนที่ยุท็อปตำนานยังเ้นอ่าลุงยุทธบอ,อ่าเดี๋ยวเข้าอ่าอตำนานก่อนอ่าอ่ายังเ้นลุงยุทธนี่นี่ อาลุงยุทธนี่อ่าอย่างเซ็นลุงยุทธแล้วก็คุณสุประดิษฐ์นี่อ่าไอดีอันห้องของไอสุเอ็นไอสุประดิษฐ์เนาะแล้วก็ลุงยุทธเนาะอ่าลุงยุทธเพิ่นก็ลิ้นซองไอดีเนาะอ่าไอดีน้อยเพิ่นก็มีเนาะเพิ่นก็เติมนักคือกันไอดีซองของลุงยุทธเนาะอ่าไอดีซองลุงยุทธเพิ่นก็เติมนักคือกันนไงแล้ววันนี้ลุงยุทธเพิ่นเข้าบบได้เองสิเพิ่นก็ต้องเงินเพิ่นก็ต้องขี้ค้าเป็นธรรมดาเลยอาเพราะว่าเพิ่นกันยังเกาะ อ,อยากสบายคือการนอนถ้ายัางเกาะสิไปซื้อโทรศัพท์หน่วยใหม่เพื่อมาเล่นเกมเรนเจอร์เป็นไอดีซองนี่ประมณซื้อโทรศัพท์หน่วยใหม่เพื่อเป็นไอดีซองไอดีสามนี่มันกะเปลืองงบประมาณจนเกินไปเนาะอ่าเป็นเปลืองการงบประมาณจนเกินไปเนาะเพื่อนก็นเลยต้องไปไซแอปคนเอาอ่าถ้าไซแอปคนไว้แล้วนี่เนาะถ้าจะไปซื้อโทรศัพท์หน่วยใหม่เพื่อมาไสปเปไอดีซองนี่มันกะาหุ้ซื้อแบบมันหุ้ซื้อแบบจังไหนวะ เอาการที่ายบันทึกแล้มันรู้สึกแบบมันบรยุทธิธรรมอย่างแบบนั้นแหละอเขาเขากับู้ซึกแบบมันมันจังไดนกบูงมันคัดใจนะอ่ามันคัดใจอ่าน่าจะประมาณนี้เนาะอ่าข่าวสารของเขาเนาะข่าวสารเขายังที่หนึ่งเนาะเป็นเกี่ยวกับโคโลโบเดือนฮกเนาะที่เขาว้าไปตั้งแต่ต้นคลิปเนาะอ่าแล้วก็ปัญหาที่สองเนาะก็คืออ่าอย่างเกาะ เข้าเกมสําหรับอันคนที่เล่นยูแอปโคนเนาะอ่าไอดี ID 2, ID 3, สองไอดีสามสหรับของทุกคนเนาะที่ยูเล่นยูแอปโคนเนาะเข้าบบได้เนาะแต่ว่ามันไว้ถึกแบนเนาะไว้ถึกแบนมันเข้าบบได้ซื้อๆเนาะอ่าอันนี้ต้องเบิ่งตามสถานการณ์เนาะว่าทีมงานลาลินเจอร์เพื่อนเนาะจะมีการแก้ไขอ,อย่างบบเนาะถ้าบบมีการแก้ไขนี่ก็ก็รู้สึกว่าคนเล่นนี่น่าจะหายไปเป็นครึงเลย อ่าคนเล่นน่าจะหายไปเป็นครึ่งเลยเพราะว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เพื่อนา็เล่นอยู่แอปโพนเนาะแล้วก็เพื่อเล่นคนเดียวนะแล้วก็สร้างไอดีห้องๆออกมาหลายๆไอเดีเนาะอ่าถ้าบ่มีแอปโพนก็ผู้เล่นก็น่าจะหายไปเกือบครึ่งเลยเนาะอ่าถ้าเพื่อนนั้นยังก่อมันเป็นการนันผิดพลาดท่านเราบุ๊อ่าบางทอเพื่อนอาจจะแก้ไขเนาะบางเทอกะสุดท้ายกะแอปโพนก็น่าจะกลับมาใช้ได้กะคนเล่นก็เล่นตามปกตินะอ่าถ้าเพิ่นมีการแก้ไขเกี่ยวกับแอปโพนเนาะ ถ้าโบมีนอนและบันนี้มันเป็นการจูงใจจยากทีมงานเพื่อโบให้ชซแอปโฟนนี่บอกเลยหายไปเป็นเคร่งแท้กระว้อนขอให้อย่างกดทีมงานอไรเปนเจอเพิ่นนอน,นมีหีบแก้ไขไวไวเนาะอ่าีบแก้ไขบอลนีไวไวนานถ้าโบกแก้ไขไบอลนีไวไวนาะถ้าสองเดือนสามเดือนไปนี่บอกเลยผู้เล่นนี่หายไปเป็นเคร่งแท้เนาะอ่าแล้วกับบางเทือกเกมน,นี้นี่อาจจะ อยู่บได้ก็เปลี่นไปได้เนาะถ้าผู้เล่นหายไปขนาดนั้นเนาะกะวอลให้ทีมงานเนาะหีบแก้ไขบอลนัใไซแอปโค้นให้ได้ไวๆเนาะถ้าใซ่บได,ด้บอกเลยหายแท้เนาะ่าเกาก์น่าจะหายไปคือกัดก็เป็นไปได้เนาะถ้าไซแอปค้นโบได้เนาะเพราะว่าฮากรลินสองไอดีคือกันเนาะ อ่ะมาเมื่อนี้ข่าวสารเขาก็น่าจะเบิร์แต่เพียงเท่านี้เนาะอ่ะมาขอขอบใจทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิังคลิปเฮาเนาะตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปเนาะอ่ะที่เฮาบบได้เออแล้วก็ขอบอกอีกอย่างนึงเนาะอ่ะขออีกอย่างนึงที่เฮาบบได้มาเฮ็ดการจุกอ่ะอย่างก,ก็พวกอะ่ะเจมมืดเจมมืดอ่ะอันนี้อะ่ะเจมมืดเนาะหรือว่าเซลลี่เนาะอ่ะแล้วก็อากก่าอย่างก็เบาเสียงนะะเนาะก,ก็เบาอันอย่างก็อ่าตัวนี้เอ็ดเวิร์ด นอนสเปรเนาะเพราะว่าเขามีเบิดแล้วเนาะแต่ว่าบูมีแอ็ดเวิร์ดนอนสเปรเนาะสำหรับเฮาเนาะเอดเวิร์ดนอนสเปรนี่มันสำหรับเฮาเนาะสำหรับเฮาแต่ว่าบางคนอื่นอาจจะว่ามันโูดก็เป็นไปได้เนาะแต่ว่าสำหรับเฮานี่เขาว่าอ่ามันกระซวยทีมได้แต่ว่าเขายังบุฮันได้อยากได้ตัวนี้อ่าเขายังบูอยากได้ตัวนี้เนาะบางเท่าในอนาคตเขาก็อยากได้ก็เป็นไปได้เนาะแต่ว่าตอนนี้นี่เขายังบ่อยากได้เถื่อนเนาะสำหรับเขาเนาะแต่ว่าเบาอตัวตัวเบาแสงตัวนี้เนาะอ่าเจมมืดแล้วก็อ่า เซรีหิมานี่เขามีแล้วเนาะอ่าเขามีแล้วเขาก็เลยบดได้โจกเนาะเขาก็เลยบดได้โจกก็เลยจงเพ็รไว้โครโโบเอาเนาะอ่าอ่ามาประมาณนี้เนาะอ่าขอกบใจทุกคนเนาะที่เข้า มาเบิ้งคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเนาะแล้วก็มาฟังข้อมูลข่าวาสารสำหรับซองของเขาเนาะอ่ะมาเมือน,นี้เขาก็ต้องขอตตัวราทุกคนไปก่อนเนาะอ่ะขอใจทุกคนเด้อที่เข้ามาฟังตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปเนาะอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเนาะเขาจะมาเยี่ก่อเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอย่างเนาะก็ขอให้ทุกคนติดตามกันซองของเขาเรื่อยๆไปเนาะอ่ะมามือน,นี้ขอตัวลาไปก่อนเด้ออ่ะขอให้ทุกคนโชคดีอ่ะบายบายโชคดีเด้อทุกคน